สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ สี่นักษัตรไม่ชงแต่ดื่มหนักสายปาร์ตี้ โดยอเอซินแสบาร์โค้ดชีวิต เช็คดวงช่วงนี้จากอเอซินแสบาร์โค้ดชีวิต โดยพบว่ามีสี่นักษัตรที่ไม่ชงปีนี้ แต่ช่วงนี้มีเรื่องให้ชงตลอด ปีมะเมีย การเจรจาธุรกิจสำเร็จราบรื่นทำให้ต้องฉลองความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง ปีจอ มีข่าวดีในครอบครัว ทำให้ต้องฉลองกันทั้งบ้านธุรกิจที่วางแผนไว้ จะเติบโตขยายสาขาต่อเนื่อง ปีมะแม่ โครงการงานที่วางแผนนำเสนอไว้ผ่านฉลุย จึงจำเป็นต้องเลี้ยงทีมงานที่เหน็ดเหนื่อยด้วยกันมา ปีระกา การงานได้รับการยอมรับมีโอกาสได้ออกงานบ่อยทำให้ต้องสังสรรค์เข้าสังคมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟังขอให้ท่านที่กดติดตามแล้ว มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ